เชิญคุณกรัณพลอันนี้ก็โอ้โหสุดยอดเลยนะ เล่าเรื่องไอ้โรคหัวใจโรคแม่เอาพวกสารพัดโรคเลยอันนี้ก็ขอเชิญคุณกรัณพลครับอันนี้ผ่านเครือข่ายแอมเวย์มาแล้วนะคนนี้เก่งมากเลยครับ
ผม
ทางภาคใต้ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมกรัณพลแก้วแป้นจากนครศรีธรรมราชครับผมก็ ครั้งแรกที่ว่าได้รับคำเชิญจาก คุณสุทธิเลิศครับผม ก็ผมเคยทำธุรกิจแอมเวย์มาแล้วก็มีปมนิดหน่อยกับองค์กร ก็เป็นที่รู้นะครับว่าแอมเวย์เป็นธุรกิจที่ว่าอันดับหนึ่งของโลก ก็ผมศรัทธาแอมเวย์มาก ไม่คิดว่าจะมาทำธุรกิจ binary เลยเพราะว่า เห็น ธุรกิจโน้นธุรกิจนี้เข้ามาก็ปีสองปีก็ล้มไงครับแล้วก็คุณสุทธิเลิศไม่รู้แก หลุดยังไงมาคำหนึ่งว่าเป็นประธาน ของบริษัท เป็นผู้บริหารแอมเวย์ ผมก็เลยเข้ามาฟังเลยวันนั้น ไม่ได้ศรัทธาไอ้ กัญชง อะไรกัญชงวิเศษ ใช่ไหมรักษาทุกโรคใช่ไหมไม่ได้คิดอะไรมากแต่ก็คิดว่าถ้าประธานเข้าประธาน บริษัท เป็นผู้บริหารแอมเวย์แกต้อง ทำอะไรที่ว่าดีที่สุดเท่าที่จะหามาได้นะ ก็พอดีแม่ ไม่สบายอยู่เป็นทุกโรคเป็นโรคคนแก่ทุกโรคเบาหวานความดันเบาหวานขึ้น730ครับผม อันนั้น ผมก็มีภารกิจอยู่ต่างจังหวัด ก็เลยตัดสินใจสมัครแล้วก็ส่งสินค้าไปให้แม่ใช้ครั้งแรกก็ ประมาณอาทิตย์แม่ก็ดีขึ้นทุกอย่างได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับชัดเจนครับ
พอดี กำลังเดินทางอยู่ครับ ก็ ประมาณอาทิตย์ แม่ดีขึ้นทุกอย่างก่อนหน้านั้นคือแม่จะกินข้าวไม่ได้เลย แต่ว่าแม่จะดูแลตัวเองเรื่อง ยาทุกอย่างเลยถึงกินข้าวอะไรก็ได้แม่จะกินยา ครบทุกอย่าง ก็เท่ากับว่าแม่กินได้แต่ยาแล้วก็กิน ชาเย็นได้นิดหน่อย ข้าวอาหารอื่นแม่กินไม่ได้เลยพอตัวเองก็น็อกเลย เข้าโรงพยาบาล หมอบอกว่าเบาหวานขึ้น300กว่าไขมันยังไงไม่รู้เต็มไปหมด ผมก็ไม่รู้รายละเอียดเรื่องหมอนะแต่ว่าจำได้ว่า เบาหวานใน730พอออกจากโรงพยาบาล3 วันนะนอนโรงพยาบาล3 วันออกจากโรงพยาบาลผมก็ให้ใช้ตัวนี้ พอใช้ไปประมาณอาทิตย์ แม่ กินอาหารการกินอะไรได้ ปกติทุกอย่าง แม่ฟื้นเร็วมากในขณะที่หมอสั่งห้าม อาหารเสริมทุกอย่างนะครับ ผมแอบให้แม่ใช้ตัวนี้ผมเคยทำแอมเวย์แล้วก็แม่เชื่อถ้าผมจะให้ใช้ตัวไหนนะ พอผมแอบให้ใช้ตัวนี้แม่ก็เชื่อ ในขณะที่พี่น้องแม่ใช้นะครับ ผมก็ให้แม่ได้ใช้ ก็สุดยอดมากแล้วก็แม่ฟื้นเร็วมากก็ อันนี้เป็นความประทับใจส่วนที่ใช้กับแม่แล้วก็มีหลานชายที่แกเคยเป็นโรคหัวใจ ยังหนุ่มๆครับร่างกายแข็งแรงเคยเป็นนักกีฬาด้วย ก็ อายุ30ต้นๆเคยวูบ หน้าขมำลงโถส้วมเลยครับ ก็วันนั้นแกมีมึนหัวเวียนหัวอีก ผมไปเจอพอดีผมพกสเปรย์อยู่ก็เลยให้แกใช้ แกก็ บอกให้แกไปพักผ่อนสักนอนสัก10 นาทีพอดีหลานอีกคนมา แกพอเข้าไปนอนหลานอีกคนมาพา วัสดุก่อสร้างมาจะทำร้านให้แกจะทำบ้านให้แกนั่นแหละ แกก็ช่วยมายกมาทำอะไรนี้ผมว่าอ้าวพี่เอกไปนอนก่อนก็ได้ แกบอกว่าผมลืมไปเลยนะตู่แกบอกว่าหายเป็นปกติแล้วลืมอาการนั้นไปเลย ผมก็งงๆมันจริงหรือเปล่าอันนี้ <laughs> กัญชงนี่เขาเรียกกัญชงวิเศษอะไรแล้ว กัญชงมหัศจรรย์เรียกแกเลยพกติดตัวตลอดเลยครับตอนนี้อาการอะไรต่างๆที่เคยเป็นไม่มีแล้วก็ส่วนตัวผมอาการเล็กๆน้อยๆที่ว่าเคยเป็น เรื่องแผลในช่องปากอย่างเนี้ย อาการร้อนใน แล้วก็ อะไรเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้ ผมหายหมดเลยเรื่องหวัดไม่ต้องพูดถึงเลยครับถ้าคนที่เคยใช้สเปรย์นี้ ถ้าใช้มาบ่อยๆ พอมาถึงตอนนี้ผมเชื่อแล้วครับว่าที่อาจารย์หมอว่า สาร CBD มันเหมือนกับ เป็นอาหารของเซลล์ แล้วก็ที่แกว่า ในวงการแพทย์เขาว่าเป็นระบบกัญชาในร่างกายของคนตอนนี้ ที่ผมเชื่อแล้ว ยิ่ง ใช้มันยิ่งเสริมสมรรถภาพของมนุษย์ของสิ่งมีชีวิตเลยครับ <laughs> ตอนนี้ผมลืมบอกไปผมก็ลองไปใช้กับไก่ครับผม ไก่ที่มันแก่ <laughs> ผมเอาไปใช้แอบใช้คนเดียว มันฟื้นฟูครับอาจารย์ <laughs> อันนี้เป็นส่วนตัวในผมแชร์เฉพาะในกลุ่มเรานะครับผม ครับผมก็ ส่วนเรื่อง แผนการตลาดผมประทับใจว่าผมเคยทำแอมเวย์มาแล้วก็มีปมกับเรื่ององค์กรแอมเวย์เรื่องธุรกิจผมไม่ห่วงเลยครับเรื่องระบบแผนแอมเวย์แต่ผมมีปมกับเรื่องส่วนตัว และผมคิดว่าผมจะไม่ทำธุรกิจเครือข่ายไหนแล้วถ้าไม่ใช่แอมเวย์ แต่มาสะดุดที่ว่าคุณ สุทธิเลิศมา พูดถึงเรื่อง ผู้บริหารแอมเวย์เป็นประธานในบริษัทไทย ก็เลยเข้ามา เลยได้สัมผัสสินค้าแล้วก็ นึกไม่ถึงว่า ไอ้เครือข่าย ของ ไทยเนี่ย ระบบของไทย มันจะให้อะไรได้ถึงขนาดนี้เท่าที่ผมรู้จักแอมเวย์มา ให้มากกว่าแอมเวย์เยอะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนบรรลุเป้าหมาย มันให้มากจริงๆครับแล้วให้ทุกคนไม่ใช่ให้เฉพาะผู้นำครับผมแค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณคุณกรัณพลมากครับคุณกรัณพลนี่เป็นครอบครัวแอมเวย์นะครับเป็นคนที่ฝังแน่นในธุรกิจยักษ์ใหญ่นะครับก็ยาสีฟันผงซักฟอกนี่เขาใช้ประจำแล้วก็ไปคิดว่า กิจกว่า แอมเวย์เพราะ บุคคลที่เข้ามาในธุรกิจแอมเวย์ส่วนใหญ่ก็จะปลูกฝังเหมือนกันเป็นครอบครัวนะครับก็จะอยู่กันเป็น ด้วย ความรักสามัคคีนะครับฉะนั้นธุรกิจแอมเวย์มันถึงอยู่มาตั้ง50ปีครับแล้วขยายไปทั่วโลกนะครับทีนี้เนื่องด้วยทางบริษัทไฮของเรานะครับ ของก็บริหารอยู่ในแอมเวย์อยู่13ปีนะก็ผมก็อยู่ในรุ่นนั้นแหละแล้วคุณกรัณพลก็อยู่ในยุคของคุณชัยวัฒน์บริหารเนาะพอแกบริหารมาตั้งแต่ เพิ่งมาหยุดช่วงปี 25443มั้งอยู่ช่วงนี้เนาะแกบริหารอยู่10ปี13ปีนะฉะนั้นเราก็เลยคุ้นเคย ทีนี้เวลาผมมาเรียกใครก็ เนื่องด้วยคุณชัยวัฒน์เหมือนกันคิดเหมือนกันกับคุณกรัณพล อะไรครับเพราะว่า เราทำธุรกิจเราก็ต้องฝากธุรกิจไว้กับท่านประธานมันอยู่ที่วิสัยทัศน์นะคนที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ก็คือกัปตันนะกัปตันก็ถือเป็นกัปตันนะเป็น CEO เป็นกัปตันเรือนะพวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะเราก็อยากถึงฝั่งนะ จะเจอลมมรสุมก็ดีจะเจอพายุก็ถ้ากัปตันดีนะกัปตันดีก็จะพาเรา แวะ สามารถหลบหลีก อุบัติภัยที่อยู่ในทะเลได้นะฉะนั้นพวกเราลงเรือลำเรือเดียวกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องเชื่อมั่นในกัปตันผมก็เชื่อมั่นในคุณชัยวัฒน์ที่เป็น CEO ครับเป็นผู้บริหารในธุรกิจยักษ์ใหญ่มา13 ปี